สวัสดีครับ
ผ้าผืนใหญ่
พบกับช่องวิทยาพาม่วนชวนแซบ
ผมถวายให้หลวงพ่อโต
Official อีกแล้วนะครับ
องค์ใหญ่นะ
วันนี้วิทยา
เราก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญ
นะครับ กับพี่เจมาพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัด
500 บาท
อินทรวิหารนะครับ แถวบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในด้วยกันนะครับ โอเคครับ พี่เจกำลังจะ จุดธูป จุดเทียน เพื่อไหว้หลวงพ่อนะครับ
จะถวายผ้าผืนใหญ่ ผมถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโต เราก็เป็นเจ้าภาพ ที่จะได้ถวายผ้าผืนใหญ่ ผมถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เราก็ร่วม แล้วก็อธิษฐานมุงหลังคาจำลอง ปัจจัยก็ทำบุญใส่โต๊ะกระเบื้องให้ตามศรัทธา หรือท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ จะถวายผ้าผืนใหญ่ เจ้าภาพจะถวายภัตตาหารก็ได้ไฟฟ้า
อันนี้องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
เหล็กเส้นหินปูนทราย100
นะครับ
บาท200 บาทเราก็ร่วมบริจาค ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ให้กับองค์หลวงพ่อโตกันนะ
อันนี้บรรยากาศภายในวัดมีปลาคราฟด้วย
นี่ก็คุณเศรษฐนัท พรทิพา
เยอะมากเลยพี่เจ
อรุณเรืองโชคนุ่งผ้าผืนใหญ่1
ตัวใหญ่ด้วย
ผืน500 บาท ที่ได้ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ ถวายผ้าผืนใหญ่ ผมถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
เจเหมือนเจเดินไปตรงไหนเขาจะลอยตามอ่ะ
เขารออาหารเปล่า
เออเออแล้วมีอาหารให้เขาปะมีที่ให้ซื้อ
มีปลาสูง
ต้องไปซื้อใช่ปะ พี่เจไปซื้อมาให้เขาหน่อยดิ
อะไรนะครับ
เท่าไหร่ไม่รู้ไปซื้ออาหารไหมสักชุดหนึ่งลูก มีไหมมีขายไหม ปลาคาร์ฟเยอะมากๆครับ เขาน่าจะรออาหาร
น่าจะมีแต่เจไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะในห้องนั้นไม่มี
ในห้องนั้นไม่มีขายใช่ไหม ไม่เป็นไร เจไปอยู่มุมเดิม เขารออาหารเขาไม่กลัวคนเลยนะใช่ปะ ตัวนี้หนวดหรืออะไรพี่เจข้าง
อ่า ขี้ค่ะ
<laughs>
ยังติดอยู่
เออไม่ยอมออกป้านึกว่าหนวดทำไมหนวดยาวจัง
แกได้ไหมล่ะ
ตอนนี้พี่เจก็กำลังพาเดินเที่ยวชมภายในวัดหลังจากที่ไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อย มีอะไร ที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมตามกันไปชมตามพี่เจไปชมกันนะครับ โอ้ตัวนี้ก็มีปลา
มีลูกปลาด้วย
เหรอลูกปลาอะไร จากการสันนิษฐาน ปลาซิว <laughs>
เยอะด้วยนะ
มันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าพี่เจลองดูสิ
เหมือนกันหมดเลยตัวขาวๆ
เหรอ เนี่ยตัวดำๆปลาอะไรเนี่ย มีปลาไอ้นี่ด้วยพี่เจเหมือนปลาสวายเผือกเลย
หัวมันแบนๆนะไม่น่าเหมือนปลาตรง
เออ ลูกพูดถึงลูกปลานะ ไปตรงกลางไปเลยไปตรงนู้นที่มันไม่เปียกอะลูก เออขึ้นไปได้ นั่งได้ด้วยนะ เหมือนลูกปลาทับทิมปะหรือปลาอะไร อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับแต่ละจุดก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆมี น้ำตก แล้ววันนี้อากาศมีแดดนะครับแต่อากาศไม่ร้อนอากาศลมเย็นสบาย ในบ่อปลาทับทิม มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ มีปลาทับทิมแล้วก็ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าปลา อะไร ตัวสีดำๆ ตัวใหญ่มากไม่ต่ำกว่า น่าจะเกือบ10 กิโลได้ครับ แล้วก็คล้ายๆมีปลา หน้าตาคล้ายๆปลาสวายเลยแต่ตัวเป็น เหมือนเป็นปลา เผือก ปลาสวายเผือกหรือเปล่าไม่มั่นใจ โอเคเดี๋ยวเราจะไปชม ตรงเรือนไทย ในนี้นะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวพี่เจพาเข้าไปชมครับ ถอดรองเท้าด้วยนะลูก เข้าไปกราบ กราบลง3ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในวัดนะครับศาลาเรือนไทยที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่ หลังนี้จะเป็นที่ มีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของ สมเด็จโตของหลวงพ่อโตนะครับภายในนี้ ที่เราเห็นภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่ ไปเดินไปตรงนี้ลูก เดี๋ยวเราไปทางพระอุโบสถ วัดในเมืองนะครับก็จะมีเป็นคอนโดให้ จองอยู่ บั้นปลายสุดท้ายของชีวิต อยู่กันเป็นคอนโดเลย เดินออกไปทางเก่าลูก อ๋อพี่เจขึ้นไปข้างบนนี้เปล่า อันนี้พาเที่ยวพี่เจพาชมบรรยากาศภายในวัดอินทรวิหาร นะครับวัดอินทรวิหารบางขุนพรหม อยู่ใจกลางกรุงเทพเลย ว่างๆ ผู้คนสามารถที่จะมาเที่ยวชมได้ ทำบุญไหว้พระนะครับบรรยากาศดี สูงเหมือนกันนะเนี่ยพี่เจ
ครับ เห็นแล้วบันไดเขาสูงด้วย
เออบันไดชัน เริ่มปวดขาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยวัยรุ่นต้องไม่ท้อ
สูงมากเลย
สูงมากไหม
ครับ
ใกล้แล้ว
เอ้ย พักแป๊บนึง
หืม
พักแป๊บนึง ต่อ
อันนั้นพระอุโบสถ โอ้เหนื่อย ลมเย็นมากลมเย็นดี
แต่ดีแถวนั้นมีของขายมีอะไรให้กินบ้าง
ใช่ เออหิวน้ำป้าเริ่มหิวน้ำแล้วเดี๋ยวค่อย ไปหาซื้อน้ำ อันนี้เราอยู่มุมสูงของวัด นะครับถ่ายให้ดูด้านล่าง บรรยากาศด้านล่างของวัด วัยรุ่นเหนื่อยวัยรุ่นหอบแฮกเลย ท่ามาเมื่อกี้ หันเชิดหน้าขึ้นนิดนึงเท่รอไปลง
รีแอค
อะไรนะ
รีแอค
เออ ตอนนี้เราก็จะลง
แต่นี้ชิวๆไม่หอบใช่ไหม
ไปข้างล่างแล้วนะครับใช่ลงอ่ะชิลแต่ขึ้นอ่ะมันเมื่อยแต่ลงก็จะขาสั่นนะเพราะเราต้องจิกขาลงไป
โอ้โห ตายแล้ว
เจก็จับราวไง
ไปจับปลาเหรอ
<laughs> ปากดี มั่นใจเจอย่ายึกยักยัก เออ ด้วยความที่พี่เจ ว่ากลัวความสูงความชัน ก็จะเก๊ๆกังๆตอนเดินลงนะครับ นี่เจดูป๊าป๊าเดิน ไม่ต้องจับมั่นใจไงไม่กลัวไง แต่ก็ระวังไง เออเราต้องมั่นใจเราก็ไม่ประมาท ระวังแค่นั้น แกเจนี่ถ้าลงนี่เหมือนคนแก่อายุ80เลย ราวเหล็กร้อนใช่ไหม ไปเลี้ยวขวาแล้วก็ไปทางเข้าอุโบสถ พาไปเที่ยวชมฝั่งโน้น เลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงเข้าไปในพระอุโบสถเลยนะลูก พี่เจขึ้นไปในพระอุโบสถ
ถอดรองเท้า
ฮะ
ถอดรองเท้า
ถอดสิครับ กราบสิลูก อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่หลังจากที่ออกมาจากพระอุโบสถก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มี พระมีเทพที่ให้เราเข้ามาสักการะบูชาได้ มี หลายๆประติมากรรมเลยนะครับ ในวัดอินทรวิหารบางขุนพรหม อันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโน ท้าววิรูปักษ์ จตุโลกบาลทั้งสี่นะครับก็จะมีท้าว เวสสุวรรณโนท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรสนะครับ อันนี้ท้าววิรุฬหกนะครับ แล้วก็ท้าวทัตตรส จตุโลกบาลทั้งสี่ครบพอดีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนท้าวทัตตรส ท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ โอเคครับวันนี้สำหรับทริปสองพ่อลูกเที่ยววัด อินทรวิหารนะครับก็จะ หลังจากที่พาทุกท่านเที่ยวชมวัดเสร็จแล้วเรียบร้อย สองพ่อลูกก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องวิทยาพาม่วนชวนแซ่บ Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ